เออ
อืม
ลูกเดียวก็ช่างขายเลยหยิบมาลูกเดียวเลย
อืม
กินข้าวครับผม โอ้ตำมักแตงครับผม
ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกินมันเยอะมา
แซ่บบ่แซ่บมันบ่ได้ซิมครับผม
หยิบมาลูกเดียวแล้วใส่ส้มตำเนาะ
อืม
สั่งขายเสร็จไหมจับบางปกลงอ่ะ
ตั้งเสยเด้อ
อืม
เครื่องทอดไก่ครับผม
ผัดไก่ อร่อย
ส้มก็มีนะครับผม แต่บ่อยากเข้าก็กินส้มท่าก็ได้ครับผม
สูตรได้อีก
หืม
ใครไม่อยากเขากินส้มนะ นี่รังนี่ไม่คนอยากเขาแล้ว เวเจีย
เออ
มาเถิน
เฮ้ยเอาเลยว่ะ
มนมึงร้องไหม ใส่อ้วงพริก นั่นปะ
เนี่ย
เจ้านั่งไหน เจ้านั่งทำปะ
อืมอืม
อืม เอาซ่อนมาตักตำแตงแล้วบ่
เอาแล้วว่ะ
เดี๋ยวเอาอยู่บ่จะไปเอามา
บ่คำเขาคุยเหรอจำเอา
เอาบ่ เดี๋ยวจ่ายเด้อ
มา
อืม
จัด บ่ได้ถ่ายบ่แล้วเด้อครีเอเตอร์เฮา กินข้าวบ่แซ่บ
เอานี่แซ่บเลยเนาะ
อืม
ครับผมกับข้าวเหนียวร้อนๆครับผมบัดที่นี่
อืมมาที่นี่ครับ
ไอ้ ไอ้ทวนๆอยู่ครับผม พริกหยวก
เอารถเด้อ ไม่ได้มากกันเลย
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม
ไม่ได้แพงเด้
สวัสดีครับ
บักพริกมันบ่เผ็ดตัวนี้
พริกอะไร
พริกก็
บ่เป็นแล้วพริกครับ
แต่ว่าเพิ่
เอาดึงใส่มันออกเลย
นไปบ่ายหามาหวานมือ
โค่นหำขนาด นี่ดี
จงหำเหี่ยว อู้ เห็นว่าเนี่ยอู้คือหวานหอมขนม บักพริกไทยคือเผ็ดแต่ว่าเพิ่นว่า เช้าแล้วบ่
เอาแล้ว
บ่
ยึดแนวเห็ดเนาะ
เพิ่นมาล้างมือ
อืม
เพิ่นพาบักพริกกันละ ผมเห็นอยู่ จับกล้องให้ดูเขาจับสองมือต่อจับมือเดียวมันก็สั่นต่อ
ของเพิ่นของแท้เพิ่นเนาะ
กันสั่นดิ
อืม นี่ครับผมยัดใส่บักพริกหยวก
ก็ยังในว่ามันบ่ต่างกันหยังดอกกับโทรศัพท์เฮาว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยถ่ายรูปบ่ได้กินของเฮา
อ่าเนาะมันก็ลองคือ
แม่นมันอันนี่หอ
แต่ว่าของเรามันซูมได้ไกลเท่านั้นน่ะ
มันเฮ็ดได้หลายอย่างว่าหั่น
มันก็ไม่ดีของมันละ
เอ้ยจืดอยู่
ฮะ
ซื้อน้ำปลาได้
จืดเนาะเอาน้ำปลาเลย
แล้วกินหลายๆครับผม
ตักตำหมกแดงหวด
อืม
เจ้าน้องตำหมกแดงเข้มแล้ว
อ่ะ
นี่